สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการเล่น intro แล้วก็ท่อนฮุกนะครับของเพลงจักรยานสีแดงนะครับของ LOSO นะครับผมโอเคก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีละวรรคเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวรรคแรกก่อนนะครับเล่นอย่างนี้นะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ก่อนอื่นเพื่อนๆดีดสาย 5 สายเปล่าก่อนนะครับ จากนั้นเพื่อนๆไปจับ power chord นะครับของคอร์ด F sharp minor นะครับ นิ้วชี้อยู่ที่สาย 6 ช่องที่ 2 ครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆจับแค่ 2 เส้นก็พอนะ นิ้วก้อยอยู่ที่สาย 5 ช่องที่ 4 ครับผม จริงๆมันจะจับเต็มรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้จับแค่นี้พอนะ นิ้วก้อยสาย 5 ช่องที่ 4 นะครับ แล้วก็นิ้วชี้สาย 6 ช่องที่ 2 เพื่อนๆดีดให้โดน 2 เส้นนะครับ 6 กับ 5 ให้ได้เสียงนี้นะครับ ทีนี้รวมกับโน้ตตัวแรกนะครับสาย 5 สายเปล่าก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ต่อไป สาย 5 ช่องที่ 2 เพื่อนๆสไลด์ไปช่องที่ 4 นะครับ แล้วก็สาย 5 ช่องที่ 3 ตรงนี้ให้เพื่อนๆสั่นสายนิดนึงนะครับ รวมกันช้าๆก็จะเป็น อีกครั้งนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับเรื่องนิ้วนะ เข้าใจนะครับทีนี้รวมกันช้าๆก็จะเป็น จากนั้นกลับไปเล่นเหมือนเดิมครับสาย 5 สายเปล่า แล้วก็ power chord F sharp minor ที่เราเล่นตอนแรกนะครับผมทีนี้ท่อนนี้รวมกันทั้งหมดก็จะเป็น อีกครั้งนะครับ เข้าใจนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ แค่นี้พอนะครับอีกครั้งหนึ่งช้าๆ ท่อนนี้เริ่มที่สาย 5 นะครับช่องที่ 2 นะครับให้เพื่อนสไลด์ไปช่องที่ 4 นะครับ ต่อไปช่องที่ 3 แล้วก็ช่องที่ 4ตรงนี้รวมกันจะได้ แต่ว่าตรงนี้นะครับจะมีเทคนิคการหยุดสายก็คือหลังจากเพื่อนๆดีดนะครับ เพื่อนๆแตะ ปิกหรือว่าสั่นนิ้วตรงนี้นะครับ ลงไปที่สายที่เราดีดนะครับ เสียงมันก็จะหยุดสั้นนะครับ จะได้เสียงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่แตะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นเสียงยาวนะครับผมลองนี้ตรงนี้ลองฝึกด้วยนะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเล่นเหมือนเดิม สาย 5 สายเปล่า แล้วก็ power chord F sharp minor นะครับ ตรงนี้รวมกันก็จะได้ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ผ่านนะ ท่อนต่อไปนะครับ เล่นเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสาย 5 สไลด์ไปที่ช่องที่ 4 นะครับ ช่องที่ 2 สไลด์ไปช่องที่ 4 นะ แล้วก็ช่องที่ 3 แล้วก็กลับไปเล่นสาย 5 สายเปล่า แล้วก็ power chord F sharp minor ตรงนี้เหมือนเดิมเลย เหมือนรอบแรกที่เราเล่นนะครับ ช้าๆนะ เข้าใจนะครับตรงนี้นะ ต่อไปจะเปลี่ยนวิธีเล่นนะครับ จะเล่นแบบนี้นะ ช้าๆนะครับ โอเค ท่อนนี้เริ่มที่สาย 5 นะครับ ช่องที่ 2 ให้เพื่อนๆสไลด์ไปช่องที่ 4 นะครับ ต่อด้วยสาย 4 ช่องที่ 2 ครับ ต่อไปกลับไปที่สาย 5 ช่องที่ 4 สาย 5 ช่องที่ 2 สาย 5 สายเปล่า แล้วก็ไปจับ power chord F sharp minor นะครับ ช้าๆก็จะได้ นี่คืออีกวรรคหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะไล่มาที่เราฝึกเมื่อกี้ตอนแรกนะครับ เอาแบบช้าๆนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับ โอเค หลังจากเพื่อนๆได้รอบแรกแล้วนะครับ เพื่อนๆเล่นซ้ำไปเลยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ จะได้เสียงนี้นะ ตรงนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ทีนี้วรรคสุดท้ายเราจะเปลี่ยนนะครับ วรรคสุดท้ายรอบแรกเราจะเล่นอย่างนี้นะ แต่รอบที่2นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเล่นตรงนี้นะ สาย 5 ช่องที่2นะครับ สไลด์ไปช่องที่ 4 เหมือนเดิม สาย 4 ช่องที่ 2 สาย 5 ช่องที่ 4 สาย 5 ช่องที่ 2 สาย 6 ช่องที่ 4 แล้วก็สาย 5 สายเปล่าพร้อมกับจับคอร์ด A จะเข้าเนื้อร้องต่อนะครับ ตรงนี้รวมกันก็จะเป็น เข้าใจนะครับ ทีนี้ผมจะเล่นให้เห็นภาพแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดให้เห็นจังหวะที่เราฝึกมาด้วยนะครับผมโอเค นี่คือผ่านรอบแรกนะครับ หลังจากนั้นก็วนต่อเลยนะครับ แล้วก็ไปถึงท่อนสุดท้ายที่เราต้องเปลี่ยนวิธีเล่นนะครับ ตรงนี้ก็พร้อมจะเข้าเนื้อร้องต่อเนื่องกันเลยนะครับผม เข้าใจนะครับ ทีนี้ลองดูแบบความเร็ว ปกตินะครับผม ประมาณนี้นะครับ เข้าใจนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนไปท่อนฮุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นท่อนฮุกนะครับ จะมี2ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เล่น power chord แล้วก็ส่วนที่เป็น melody นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ power chord ก่อนนะครับผม โอเค power chord นะครับ จะเล่นอย่างนี้นะครับ โอเค เริ่มจากเพื่อนๆจับ power chord F sharp minor ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราฝึกมาแล้วนะ นิ้วชี้อยู่ที่สาย 6 ช่องที่ 2 นิ้วก้อยอยู่ที่สาย 5 ช่องที่ 4 นะครับ ดีด1ครั้ง ต่อไปนะครับ ลงไปที่สาย 5 นะ นิ้วชี้อยู่ที่สาย 5 ช่องที่ 3 นะครับ นิ้วก้อยอยู่ที่สาย 4 ช่องที่ 5 นะครับ ดีด1ครั้ง แล้วก็ขยับมาอย่างละ1ช่องนะครับ ดีดอีก1ครั้ง ตัวนี้จะได้ รวมกันนะครับก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไปขึ้นไปที่สาย 6 เหมือนเดิมครับ นิ้วชี้อยู่ที่สาย 6 ช่องที่ 1 นิ้วก้อยอยู่ที่สาย 5 ช่องที่ 3 ครับ ดีด 1 ครั้ง แล้วก็กลับไปที่ คอร์ด F sharp minor นะครับก็คือขยับมาอีก 1 ช่องนะครับดีดอีก 1 ครั้ง ตรงนี้ก็รวมกันจะเป็น ทีนี้เล่นรวมกันนะครับจะได้ อันนี้คือ 1 รอบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้เพื่อนๆต้องเล่นทั้งหมด 3 รอบนะครับ3 รอบเล่นติดกันจะได้อย่างนี้นะ 1 2 3พอครบ3นะครับให้เพื่อนๆไปเล่นโน้ตตัวนี้นะครับ สาย 4 ช่องที่3ช่องที่2นะครับโทษทีสาย 4 ช่องที่2สไลด์มาช่องที่ 4 แล้วก็กลับไปช่องที่2นะครับจะได้เสียงนี้นะ สั่นสายด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้ผมเล่นรวมกันนะ 1 2 3จากนั้นก็วนเล่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในวรรคที่2จะไม่ใช่3รอบนะครับเดี๋ยวผมนับให้เห็นภาพนะ 1 2พอ2รอบนะครับเรากลับไปเล่นตรงนี้ก่อน1ตัวนะครับ แล้วก็ไปเล่น เท่ากับวรรคที่2เราเล่นแค่2รอบนะครับ วรรคแรกเราเล่น3รอบนะครับเอาใหม่นะในวรรคที่2นะครับ 1 2นี่คือวรรคที่2เล่นแค่นี้เองนะครับทีนี้ผมจะเล่นรวมกันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมนับให้เห็นภาพด้วยนะ 1 2 3ต่อไปวรรคที่2 1 2วรรคที่2จะเล่นแค่2รอบนะครับผม โอเค เข้าใจนะครับผม ต่อไปผมจะสอนเป็นโน้ตท่อนฮุกนะครับผม มาดูที่เมโลดี้ของท่อนฮุกนะครับเล่นอย่างนี้นะ วรรคแรกก่อนนะครับวิธีจำเหมือนเดิมเลยครับผมมันจะแบ่งเป็น2วรรคนะครับเดี๋ยวผมสอนวรรคแรกก่อนนะทีนี้มาดูเมโลดี้ก่อนนะครับ สาย4นะครับช่องที่4ตัวแรกนะ สาย3ช่องที่5สาย3ช่องที่6สาย2ช่องที่5แล้วก็กลับไปสาย4ช่องที่4อันนี้คือ1รอบนะครับรวมกันก็จะเป็น1รอบนะครับต่อไปซ้ำต่อเลย2 3แล้วก็ให้ไปสไลด์สาย2ช่องที่5ไปช่องที่7นะครับแล้วก็กลับมาช่องที่5นะครับ ตรงนี้ก็คือหลักการจำเหมือนเดิมครับวรรคแรก3รอบนะเดี๋ยวเล่นให้เห็นภาพนะครับ เอาใหม่นะ1 2 3เข้าใจนะครับหลังจากนั้นนะครับผม เพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมนะครับก็คือ1 2รอบวรรคที่2ก็เล่น2รอบเหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูเจาะลึกๆนะครับ ช้าๆนะครับ1 2พอถึงตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆลงไปสไลด์สาย1ช่องที่4ไปช่องที่5นะครับแล้วก็กลับมาช่องที่4นะจะได้เสียงนี้นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น นี่คือวรรคที่2นะครับทีนี้รวมกันทั้งหมดก็จะได้เสียงนี้นะครับ1 2 3ต่อไปวรรคที่2 1 2เข้าใจนะครับเพื่อนๆพอจะเห็นภาพนะ โอเคทีนี้ผมจะแถม เมโลดี้ตรงนี้นะครับเป็นเสียงสูงอีกหนึ่งชุดนะครับก็คือจะเป็นช่วงท้ายๆเพลงนะครับที่เล่นแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ต่อไปมาดูท่อนเสียงสูงนะครับก็คือเป็นเมโลดี้ตัวเดียวกับท่อนนี้นะครับ เราจะมาเล่นตำแหน่งเสียงสูงนะครับตรงนี้ก็คือ วิธีนับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับแต่ว่าเปลี่ยนให้เสียงสูงขึ้นแค่นั้นเองนะ มาดูวิธีเล่นนะครับทีนี้ก็คือ สาย3ช่องที่11ครับ แล้วก็สาย2ช่องที่13ช่องที่14สาย1ช่องที่12แล้วก็กลับไปสาย3ช่องที่11อันนี้นับเป็น1รอบนะครับเล่นช้าๆจะเป็น 1 รอบต่อไป 2 3 พอ 3 รอบปุ๊บเพื่อนๆไปสไลด์สาย 1 ช่องที่ 12 ไปช่องที่ 14 นะครับแล้วก็กลับมาช่องที่ 12 จะได้เสียงนี้นะ ก็เหมือนกันนะครับผม เสียงเดียวกันนะครับแต่สูงขึ้น จากนั้นก็นับเหมือนเดิมครับ 1 2 เหมือนเดิมครับทีนี้ไปสไลด์สาย 1 ช่องที่ 16 ไปช่องที่ 17 แล้วก็กลับมาช่องที่ 16 นะครับ ก็คือเสียงนี้นะครับ เป็นเสียงโน้ตเดียวกันนะครับแต่สูงขึ้นนะ ทีนี้เล่นแบบต่อเนื่องนะครับก็จะเป็น 1 2 3 ต่อไปวรรคที่ 2 1 2นี่คือ ท่อนฮุกนะครับที่เล่นเสียงสูง มันจะมีการเล่นเสียงสูงนี้ในท้ายๆเพลงนะครับผม โอเคนี่คือทั้งหมดนะครับผมของเพลงจักรยานสีแดงนะครับผมยังไงเพื่อนๆลองฝึก ทีละวรรคแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วนะครับจากช้าๆก่อนนะยังไงก็ฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ